ครับก็ขอเจริญพรญาติโยม อ่าหลักการลูกศิษย์ลูกหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดป่าภูเขาแดงของเฮา สำหรับเช้ามื้อนี้ สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะครับนำโดยพระอาจารย์สุรศักดิ์สมจิตโตนะครับเพิ่นได้ อาพามาทำธุระทาง จังหวัดเลยนะครับแล้วก็ได้มีโอกาส ถามาแว นะครับมาเบิ่ง มาศึกษาธรรมะธรรมชาติที่ อ่าสวนหินสวนผาหินงาม หรืออีกชื่อหนึ่งว่า อ่าเมืองคุนหมิงนะครับ อ่าตอนนี้ก็ได้พาแวะมาที่น้ำตกเพียงดินนะครับซึ่ง ครูบาเองก็บ่เคยมาจักเทื่อนะครับเคยมาตั้งแต่ อ่าคุนหมิงนะครับเลยคุนหมิงมาหน่อยหนึ่งก็จะเป็น อ่าน้ำตกเพียงดินนะครับซึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเคยมา จำพรรษาอยู่พี่นะครับมาพัฒนาวัด ทางจังหวัดเลยทางอำเภอ หนองหินนะครับเกือบทุกทุกอำเภอของเมืองเลยนั่นแหละนะครับมื้อนี้เพิ่นก็เลย ได้พามาเบิ่ง นะครับมา ชม
ทัศนศึกษา
ทัศนศึกษา นะครับ ร่มเย็นครับร่มเย็นแล้วก็ร่มรื่นเนาะเบิ่งสายน้ำน้ำตกนะครับ
ทีมไทยที่เหลือสิ่งที่อยู่เนี่ย
ครับ
เออต้อง ลงมึงเลย
ครับ
เห็นชัดเลย
ครับ ให้เบิ่ง
เออ
เบิ่งภาพเบิ่งบรรยากาศนะครับครูบาสนก็กำลัง
เออ
ตื่นเต้นเยอะนะครับเพราะว่า
เอออยู่อยู่ไกลเห็นจะต้องนะสู
ครับ
ไอ้แขกอย่าท้ายคือว่าว่าจะย่อลงไปนะ
ครับ
ย่อลงย่อลงไปนะ
ครับ
ไกลๆถึงนะ
อันนี้ครับ
ไกลว่าไม่เห็นตอนนี้วะ คนไหนอยากขึ้นนะ
ครับ นะ
อืมอืม
พระอาจารย์ นิมนต์ให้ธรรมะนะครับจาก
เดี๋ยว
อ่า
เข้าไปเลย
อ่า นี่ครับตรงนี้ตรงที่พระอาจารย์ยืนนี่ก็เป็นตรงที่น้ำตกไหลลงมานะครับ
อืม
สูงอยู่นะครับสูงเติบอยู่
อืม
อ่า ครับเดี๋ยวให้เบิ่ง รอบๆเพราะว่ามามามื้อนี้มาวัน ทำการเนี่ยก็คนก็บ่หลาย ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ ก็สิมีคนมา
สะดวกสบาย
มาเที่ยวกันหลายนะครับแบบ สบายๆนะครับเดี๋ยวครูบาสิให้เบิ่งบรรยากาศโดยรอบๆเนาะ นะครับต้นไม้ต้น
เอาผมเอาแจกไป
ไหลก็สวย นะครับ
เอาแจกไปเพราะว่าสดไปนั้น
ครับ
เอาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันไทยเหรอ
ครับ
ไม่ได้เป็นเอา
อ่ะ
เอาเลยเออ
เดี๋ยวผมเป็นอัดเป็นอันวิดีโออยู่นะครับ
เออเอาเดี๋ยวก็แจกให้ใช่ไหมเห็นเป็นยังไง
ครับ ให้พระอาจารย์ครูบาสนนะครับ
ว่า อืม
ก่อนที่เข้าพรรษาเฮาก็มาศึกษาธรรมะธรรมชาติก่อน
อืม
นะครับถ้าหากว่าได้มีโอกาสได้จัด ปฏิบัติธรรมเพิ่นก็สิพามา เป็นธรรมะสัญจรนะครับได้พามาเบิ่ง นะครับ
ดีดี
ดูดี
ร่มเย็นดี
ลมเย็นนะครับมื้อนี้ ก็ฝากไปทางลูกศิษย์ลูกหาเนาะผู้ที่ให้จะติดตามรับชมกิจกรรมของวัดป่าภูเขาแดงของเฮาเด้อมื้อนี้เป็นการมาศึกษาธรรมชาตินะครับนอกพื้นที่นะครับก็อยู่กับสายน้ำนะครับ ซึ่งสายน้ำนี่ก็มีความสำคัญนะครับถ้าหากว่าบ่มีน้ำเฮาก็บ่สามารถที่สิทำการเพาะปลูกหรือทำการเกษตรได้หรือว่าชีวิตของเฮาน่ะถ้าขาดน้ำก็ลำบากนะครับมีน้ำทุกสิ่งทุกอย่างก็ตามมาเนาะนะครับเอาเดี๋ยวครูบาสิฝากธรรมะสั้นๆไว้นะครับก็เป็นการศึกษานอกพื้นที่นะครับมาศึกษาธรรมะธรรมชาติเนาะให้เฮาเข้าใจเฮาเข้าใจธรรมชาติเข้าใจธรรมชาติอีหลีเฮาก็สิเข้าใจตัวเฮาเนาะเอาฝากไว้เด้อนะครับเอาก็ขอเจริญพรไว้ส่ำนี้ซะก่อน